มีแต่เงินซื้อบ้านไม่ได้ ไม่ได้อยากจะมาอวดหรือให้ทุกคนยุติความฝันที่อยากมีบ้านนะ
แต่บอกไว้เลย
ถ้าอยากซื้อบ้านเตรียมใจไว้ให้พร้อมตรวจบ้านแต่ละทีสภาพ แต่ละเรื่องที่เข้ามาคือมันสาหัสมากเลยค่ะความที่มันเป็นบ้านเราต้องมีเวลาให้มันด้วย
พอด้วย
มันมี detail อีกเยอะมากๆที่ไม่มีใครบอกเลยฉะนั้นคนที่คิดจะซื้อเตรียมตัวดีๆนะตั้งแต่การทำเอกสารไปถึงเรื่องยิบยิบย่อยๆที่จะพาเราปวดหัวอีกเยอะมาก
เลย รับออมเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่
เคยคิดเลยว่าในชีวิตนี้จะจัดการอะไรพวกนี้ได้คนเดียวจะให้อัปเดตก็คือครึ่งทางแล้วค่ะได้โฉนดรับกุญแจครบแบบ
ถ้า ค่ะ
interior เรียบร้อย ทีม interior ออมใช้ของ Vibe Studio ทั้งหลังเลยนะคะ นอกจากออกแบบให้ออมแบบถูกใจแล้วคือพี่ๆเขาทำงานแบบ professional มากๆ ใครกำลังทำบ้านอยู่ก็คือแนะนำเลยตอนนี้พี่ผู้รับเหมาก็เริ่มเข้าแล้วค่ะแหละกว่าจะมาถึงจุดนี้ก็คือผ่านอะไรมาเยอะมากตามตรงเลยคือมันเหนื่อยมากทุกคนแต่ใดๆนะคะ
ตอน นั่น พูด แต่
ก็คือไม่สามารถถอดใจได้เลยตอนนี้ คาดว่าอีกประมาณ สอง เดือนเด็กผู้หญิงอายุ
เด็ก
ยี่สิบห้า คนนี้จะมีบ้านมีรถเป็นของตัวเองแล้วก็ภูมิใจอยู่นะก็ภูมิใจแหละสุดท้ายออมก็ต้องขอบคุณ
ค่ะ จุด
follower ทุกคนนะคะ ที่ติดตามออมมาทำให้ออมมีวันนี้ด้วยนะทุกคนมากๆนะคะ
ก็ รัก
เดี๋ยวบ้านเสร็จแล้วจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะ
ค่ะ